สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอยู่ที่บ้านโนนบ้านนา มาเยี่ยมบ้านนะฮะ หลายปีแล้วยังไม่ได้มาวันนี้ มาเยี่ยม ชม บรรยากาศของโนนบ้านนาที่โคราชครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมว่า แถวนี้เขา อยู่กินกันยังไงนะฮะนานๆทีได้มา เราก็จะไป ตามหาที่อดีตเราเคยอยู่ที่นี่ สมัยยังเด็กๆครับไปกันได้เลย นี่ร้านค้าชุมชน อยู่ในหมู่บ้าน บรรยากาศก็ เงียบๆเหงาไว้หน่อยช่วงนี้ฝนตก บรรยากาศแม่ค้าหลับครับจะมีลูกค้าขโมยของ อันนี้จะไปเข้าไร่ ที่เคยไปทำไร่ทำนา ก็อาจจะเดินไปไกลหน่อย เรายังไม่ไปนะฮะวันนี้ ฝนมันตก เราไปดู ข้างหน้ากันก่อน บรรยากาศ ตอนนี้ก็ยังอยู่ นะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม
I love you.
I love you.
I love you.
นี่น้องชายอีกคนหนึ่งรู้สึกว่าหน้าตุบๆโดนอะไรต่อยมาไม่รู้ ซื้ออะไรมา ทางนี้ก็ไปวัดฮะเดี๋ยวเย็นนี้ไป วัดกัน ตอนนี้ไปดูบ้านก่อน นะสวนมะนาวที่แม่ปลูกไว้ ลูกโตเบ้อเร่อนะฮะ แต่วันพรุ่งนี้จะกลับลพบุรี เดี๋ยวจะเอาพันธุ์ไปด้วย ใครอยากได้พันธุ์มะนาวนะฮะติดต่อกันได้มาเลยนะครับกับดาวเรืองพาเพลินนะครับ เดี๋ยวให้ทิ้งเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ ลูกสวยลูกใหญ่ น้ำเยอะ รับรองเปรี้ยวทุกลูก อันแน่ นะครับ เปรี้ยวทุกลูกแน่ๆ ก็มีหลายสายพันธุ์นะ มีหลายสายพันธุ์ที่แม่เขาปลูกทิ้งไว้ แม่ปลูก ช่วงนี้ฝนตกก็ ไม่ค่อยได้ออกไปขายเท่าไหร่ แต่วันนี้ยังไม่เจอเลยสงสัยจะ หาอะไรไปขาย ลูกก็โตฮะ มืดไปหน่อยนะ สวยงามนะครับ มีผึ้งไหม ลูกสวยมากเลยฮะ ตอนขามาจากกี้นะฮะ ตอนขามาที่เห็นพ่อแกนอนอยู่ เดี๋ยวผมจะไปดูว่าพ่อแกหลับหรือแกล้งหลับนะครับเดี๋ยวไปดูกัน โอ้ไม่หลับครับไม่หลับครับนอนเล่นกับแมวโอ้โห ความสุขของพ่อครับอยู่กับแมว มันกัดไหม จ้าเอ <laughs> กินข้าวแล้ว
เขาไปที่วัด
นี่นะที่วัด นี่ครับมาอยู่กับพ่อ ที่นอนบ้าน มาหลายปีเพิ่งมายังดอกเหมือนเดิมครับ นอนอยู่บ้าน แม่ไม่อยู่ แม่ไปไหน
ที่วัดว่า
ที่วัดนี่ นี่นะครับพ่อผม นานทีฮะ รอ เหมือนผม เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศเก่าๆ ว่าจักรยานนี่ค่ะ
งานนี้ลาว่าเอามาให้
อ๋อขี่อยู่ไหมนะ ขี่ดูไหม
ขี่ทุกวันนี้แล้ว
นี่ออกกำลังกาย เราเห็นน้องดำครับน้องตัวดำตัวนี้ มันจะขู่อะมันจะขู่เรา มันจะขู่เรา มันจะขู่เราครับมันจะขู่เรา
มอร้องเลยแก
ครับแล้วคือ ของญาติสมัย หนุ่มๆหลายคนนะ ทำกันได้หรือเปล่านะก็จะมีพ่อนั่งอยู่ ใส่แว่นตาเท่ของเขาเลย แต่ไม่ได้อยู่นะครับเป็นคนถ่าย ภาพนี้สวยงามนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย มาจากไหน ฮะ
ตอนวันนี้เงียบปุ๊บเลยนะงานบ่มีใครหรอกวะเนาะ ตอนเย็นแบบ
เย็นนะ
มีวันไหนนายจะกลับ
ครับพรุ่งนี้ครับ
เสร็จ คือว่า คือนั่นเสร็จก็กลับเลย
ใช่
ก็ประมาณไหน ประมาณเขากี่โมง
ไม่รู้เขา
5 บ่ายแล้วเนาะ ไปหายายกินกับแป๊บอะ เอาไหมอ่ะเรื่องยายเจียว
เออแล้วไป
ที่ข้างหิว แล้วคุณจะโทรไปหนึ่งโมง
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะฮะ แต่ก่อนถนนตัวนี้ก็ไม่ค่อยมี ทางดีนะเป็นถนนลูกรัง สมัยเดินไปโรงเรียนก็ ก็เดินตามกันเนี่ยเดินตัด เดินในเนี้ยที่เก่าที่ยังเดินไปโรงเรียน เดินไปแล้วในโอ้นะกว่าจะถึง แต่ตอนนี้ถนนลาดยางทำดีแล้วนะฮะเจริญ โอเคครับจบแค่นี้นะครับคลิปนี้คลิปหน้าเดี๋ยวจะทำใหม่นะครับ ว่าผมจะไปที่ไหนอีก แต่ตอนนี้ยังอยู่โนนบ้านนาโคราช นะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ แจ้งกระดิ่งเตือนด้วยนะครับได้พบ กับคลิปเด็ดๆกับดาวเรืองพาเพลินครับผมจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ